ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนธการ บทที่สิบเจ็ด โฉมสครานจันทราสวรรค์ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ซือมู่วางแผนดักจับหนูไหมทองซึ่งเป็นอสูรชนิดหนึ่งที่พบได้เฉพาะในฉวนโจวเท่านั้น มันมีคุณสมบัติที่สามารถค้นหาสมุนไพรอันล้ำค่าหายากได้อย่างง่ายดาย และเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดและแทบหาซื้อไม่ได้ แต่ขณะที่ซือมู่ดักจับหนูไหมทองได้สำเร็จและกำลังจะจับมันใส่กรง ปรากฏว่ากลับถูกนักพรตวัยกลางคนคนหนึ่งที่มีสมญานามว่ากระบี่เหมันอเวจีแย่งชิงไป ขอเปลี่ยนชื่อจากกระบี่เยือกแข็งมาเป็นกระบี่เหมันอเวจีนะคะ ทั้งยังคิดฆ่าซือมู่ปิดปากอีกด้วย แต่ทันใดนั้นกลับมีซุ้มเสียงไพเราะสดใสเสียงหนึ่งดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน บทนี้มาดูลีลาการจีบสาวของซือมู่กันค่ะ
เสียงกรอบแกรบดังขึ้นในป่าไผ่ เด็กสาวในชุดขาวบริสุทธิ์ดุจเทพธิดานางหนึ่งเดินออกมาจากป่าไผ่ นางดูมีอายุราวสิบห้าหรือสิบหกปีเท่านั้น รูปร่างอ้อนแอนสง่างามอกผายไหล่ผึ่ง เท้าเปล่าขาวเนียนดุจหิมะ ผมดำยาวสลวยถึงเอว ดวงตาทั้งคู่กระจ่างสุกใส ทั่วเรือนร่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าล้วนเปี่ยมเสน่ห์เย้ายวนชวนให้บุรุษลุ่มหลงเคลิบเคลิ้มอย่างไม่อาจต้านทานได้
โฉมสครานจันทราสวรรค์ สตรีปีศาจเช่นเจ้ายังตามข้าอยู่อีกหรือ เจ้าคิดจริงๆหรือว่ากระบี่เหมันของข้าเกรงกลัววิชาโฉมสครานของเจ้า
เมื่อนักพรตวัยกลางคนเห็นเด็กสาวเท้าเปล่าก็ตะโกนเสียงทุ้มต่ำราวกับมองเห็นอสรพิษหรือแมงป่องก็ไม่ปาน รีบจับด้ามกระบี่ยาวที่สะพายอยู่บนหลังทันที
กระบี่เหมันอเวจี เจ้าสมควรรู้ดีว่าเหตุใดข้าจึงมาหาเจ้า น่าเสียดายที่ศิษย์น้องหลานอวินหลงรักเจ้าอย่างมาก เจ้าทนปล่อยให้นางเดียวดายอยู่ในยมโลกเพียงลำพังได้หรือ
ดวงตาของเด็กสาวสุกสกาวราวกับหยดน้ำขณะที่นางค่อยๆเยื้องย่างไปหานักพรตวัยกลางคน
นางปีศาจข้าบอกเจ้าไปหลายครั้งแล้วว่า การตายของอวินเอ๋อไม่เกี่ยวกับข้า เพียงมีคนแอบได้ยินการนัดพบของข้ากับอวินเอ๋อ จึงทำให้นางถูกล้อมสังหารจนสิ้นชีพ
ใบหน้าของนักพรตวัยกลางคนพลันเปลี่ยนเป็นบูดบึ้งขึ้นมาทันที พลางชักกระบี่ยาวที่ส่องประกายแสงสีเขียวแวววาวออกมาอย่างรวดเร็ว
สำหรับข้าแล้วไม่ว่าเจ้าจะจริงใจหรือไม่ล้วนไม่สำคัญ ในเมื่อตอนนั้นเจ้าสาบานต่ออวินเอ๋อไว้ว่าจะเป็นตายร่วมกันกับนาง ครั้งนี้ข้ามาช่วยให้เจ้าบรรลุคำสาบานนั้น เจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้ามากนักก็ได้
เด็กสาวเท้าเปล่ากล่าวพลางหัวเราะเบาๆ ทันใดนั้นนางก็ยกแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นไม้บรรทัดสั้นที่มีสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหยกด้ามหนึ่ง ไม้บรรทัดสั้นนี้มีความยาวไม่เกินครึ่งฉือกว้างเพียงสองชุน แต่พื้นผิวกลับปกคลุมไปด้วยไอหมอกสีขาวลอยอวนเป็นหย่อมๆ ดูค่อนข้างลึกลับอยู่ไม่น้อย
บรรบรรทัดน้ำแข็งทมิฬ นี่ไม่ใช่สมบัติพิทักษ์สำนักของสำนักจันทราสวรรค์ของพวกเจ้าหรือไร เจ้ามันวิกลจริตแล้ว เพื่อคนตายคนหนึ่งถึงกับขโมยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ออกมา เจ้าไม่กลัวผู้อาวุโสคุมกฎของสำนักเจ้าจะล่วงรู้และทำลายวิชายุทธของเจ้าทิ้งไปหรือไร
เดิมทีนักพรตวัยกลางคนวางแผนจะใช้กระบี่ต่อสู้เสี่ยงตายกับเด็กสาวชุดขาวสักครา แต่เมื่อเห็นบรรทัดสั้นด้ามนี้กลับมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน และกล่าวตะกุกตะกักออกมา
คิดคิดเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ให้ข้าส่งเจ้าเดินทางไปก่อนก็แล้วกัน
เด็กสาวเท้าเปล่าหัวเราะแผ่วเบาและสะบัดไม้บรรทัดสั้นในมือออกไปเบาๆ ทันใดนั้นความว่างเปล่าโดยรอบพลันเกิดการผันผวนขึ้นมา และเริ่มปรากฏไอหมอกสีขาวมากมายม้วนตลบออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นพวกมันโคจรหมุนวนอย่างรวดเร็วและแปรเปลี่ยนเป็นดอกไม้สีขาวขนาดเท่าชามดอกหนึ่ง
คิดสังหารข้าหรือฝันไปเถอะ
ทันใดนั้นนักพรตวัยกลางคนพลันเหวี่ยงอสูรน้อยในมือไปให้อีกฝ่ายอย่างแรง ส่วนตัวเองก็ถีบเท้าพุ่งถอยหลังทะยานขึ้นไปในอากาศ และบิดตัวกลางอากาศคราหนึ่ง ก่อนจะหายตัวเข้าไปในป่าสีดำอีกแห่งที่อยู่ด้านหลังไม่ไกลนักราวกับวิหกตัวใหญ่
นางปีศาจรอให้ข้ากลับไปกระจายข่าวเรื่องบรรทัดน้ำแข็งทมิฬก่อนเถอะ ดูซิว่าเจ้าจะอธิบายเรื่องนี้ให้บรรดาผู้อาวุโสของสำนักฟังอย่างไร
ซุ้มเสียงอำมหิตน่าพรั่นพรึงของนักพรตวัยกลางคนดังมาจากในป่า เมื่อถึงพยางค์สุดท้ายก็เลือนรางจนแทบไม่ได้ยินแล้ว เห็นได้ชัดว่าคนได้หลบหนีไปไกลแล้ว
เจ้าโง่ ก็แค่เสแสร้งเท่านั้นเอง ที่แท้ตัวเองก็หวาดกลัวจะต้องหลบหนีไปต่างหาก แต่เจ้าหนีทูปเรียกวิญญาณไม่พ้นหรอก ต่อให้หนีไปไกลเพียงใดก็หนีไม่พ้น เอ๊ะ หนูไหมทองตัวนี้เบิกดวงตาวิญญาณขึ้นมาแล้วนี่
เด็กสาวเท้าเปล่ายกมือบอบบางขึ้นรับหนูไหมทองอย่างว่องไว และเอ่ยพึมพำด้วยสีหน้าเหยียดหยามเล็กน้อย แต่เมื่อนางก้มหน้าลงมองดูเจ้าอสูรน้อยในมือก็รู้สึกประหลาดใจขึ้นมาทันที
ข้าก็ว่าอยู่ ด้วยตัวตนของกระบี่เหมันอเวจีคงไม่คิดช่วงชิงหนูไหมทองธรรมดาตัวหนึ่งมาหรอก ที่แท้คือหนูตาวิญญาณที่ใกล้จะบรรลุเป็นอสูรวิญญาณแล้วนี่เอง
เด็กสาวเท้าเปล่าเก็บไม้บรรทัดหยกกลับไป และอุ้มอสูรน้อยสีทองไว้ในอ้อมแขนพลางลูบไล้อย่างชื่นชอบเป็นพิเศษ ดวงตาสีเขียวเล็กๆทั้งคู่ของอสูรน้อยที่ดูเหมือนหนูสีทองกลอกกลิ้งไปมาไม่หยุด แต่ภายใต้การลูบไล้อย่างนุ่มนวลอ่อนโยนของเด็กสาว มันกลับไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย
อ้อจริงสิยังมีเจ้าหนูน้อยอีกตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วยนี่นา
หลังจากเล่นหยอกล้อกับหนูสีทองอยู่ครู่หนึ่ง เด็กสาวเท้าเปล่าดูเหมือนเพิ่งสังเกตเห็นสือมู่ที่ในขณะนี้ยังคงยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ และถูกแช่แข็งจนใกล้จะกลายเป็นรูปสลักหินอยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดยมีชั้นน้ำแข็งสีขาวบางๆก่อตัวขึ้นทั่วร่างของสือมู่ มีเพียงดวงตาเท่านั้นที่จับจ้องไปที่เด็กสาวเท้าเปล่า เด็กสาวหัวเราะคิกคักและค่อยๆเดินเข้ามา ในตาของสือมู่กลอกกลิ้งไปตามการเคลื่อนไหวของเด็กสาวโดยไม่คลาดสายตาแม้แต่เสี้ยวเวลาเดียว
น่าสนใจ
เมื่อเด็กสาวเท้าเปล่าเห็นเช่นนี้สีหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น พลันขยับร่างไปทางซ้ายทีขวาทีไม่หยุด แม้สือมู่ไม่สามารถขยับตัวได้ แต่ในตากลับเคลื่อนไหวมองตามไปทางซ้ายและขวาไม่หยุดเช่นกัน ดูแล้วน่าขบขันเป็นอย่างยิ่ง
คิกคิกหน้าขบขันเกินไปแล้ว
เด็กสาวเท้าเปล่าพลันหยุดร่างลงที่เบื้องหน้าของสือมู่ จากนั้นก็กอดเจ้าอสูรตัวน้อยและโน้มตัวลง พลางหัวเราะคิกคักราวกับกำลังปวดท้องก็ไม่ปาน เด็กสาวหัวเราะเสียงดังอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ยืดตัวตรงอีกครั้ง พลางสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่ง ละอองหมอกสีขาวกลุ่มหนึ่งก็พุ่งออกมาแทรกซึมเข้าสู่ร่างของสือมู่อย่างรวดเร็ว ภาพอันน่าตื่นตะลึงพลันปรากฏขึ้น เกล็ดน้ำแข็งบนผิวกายของสือมู่ละลายหายไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ตึง สือมู่พลันล้มตึงกระแทกพื้นอย่างแรง แขนขาไร้เรี่ยวแรงไม่สามารถลุกขึ้นได้ชั่วขณะ ทำได้เพียงฝืนยกศีรษะขึ้นมาได้เล็กน้อยเท่านั้น ทันใดนั้นสือมู่ก็มองเห็นเท้านวลเนียนดุจรากบัวคู่หนึ่ง นิ้วเท้าทั้งสิบทาสีแดงสดราวกับกลีบดอกไม้ น่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง
เท้าของข้าดูดีหรือไม่
เจ้าของเท้าหยกเอ่ยถามช้าๆ เมื่อสือมู่ได้ยินเช่นนี้ใบหน้าพลันแดงก่ำขึ้นมา ภายในร่างไม่รู้ว่ามีพละกำลังขุมหนึ่งเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำให้สือมู่ค่อยๆลุกคลานจากพื้นขึ้นมาช้าๆ จากนั้นสือมู่ก็จ้องมองใบหน้าอันงดงามอย่างยิ่งที่เบื้องหน้าด้วยสีหน้าประหลาดพิกล
เจ้าหนูน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าอายุของเจ้ามากกว่านี้อีกสักสองสามปีแล้วมองข้าเช่นนี้ ข้าจะควักลูกตาของเจ้าออกมาทันที
เด็กสาวเท้าเปล่าอุ้มเจ้าอสูรน้อยไว้ดวงตาของนางกลมโตดุจระลอกคลื่น แต่กลับเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้คนขนลุกออกมา
เจ้ามีชื่อว่าอันใด
ในที่สุดสือมู่ก็เอ่ยวาจาออกมา ซุ้มเสียงแหบแห้งเล็กน้อย แต่กลับดูสุขุมเยือกเย็นอย่างยิ่งในความคิดของเด็กสาว
เจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าหรือไม่เล่า
เด็กสาวเท้าเปล่าชะงักไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มขบขัน
ข้าต้องถามชื่อเจ้าให้ชัดเจนก่อน จึงสามารถส่งของมั่นไปสู่ขอกับตระกูลของเจ้าได้
สือมู่จ้องมองเด็กสาวใบหน้าร้อนเผาอย่างไม่อาจอธิบายได้
เจ้าพูดว่าอันใดนะข้าได้ยินไม่ถนัด
เด็กสาวเท้าเปล่าคิดว่าตนเองคงได้ยินอันใดผิดไป จึงเอ่ยถามด้วยความตกตะลึงขณะที่ดวงตาคู่งามเบิกกว้าง
ข้าต้องการให้เจ้าเป็นภรรยาของข้าข้าจะแต่งงานกับเจ้า
สือมู่กล่าวออกไปทันทีโดยไม่ขบคิดสีหน้าก็เคร่งขรึมจริงจังอย่างยิ่ง
เจ้าเจ้าพูดจาเพ้อเจ้ออันใดกัน เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าอายุเท่าใด เป็นตัวตนเช่นไร ถึงได้กล้าเอ่ยคำพูดเช่นนี้ออกมา
แม้เด็กสาวเท้าเปล่าขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมอำมหิตและเจ้าเล่ห์เพทุบาย แต่เมื่อได้ยินคำพูดของเด็กหนุ่มเบื้องหน้าก็ยังอดตกตะลึงไปชั่วขณะไม่ได้
หรือเจ้ามั่นหมายกับคนอื่นไปแล้ว หรือเจ้ามีอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว
สือมู่ขมวดคิ้วขณะเอ่ยถาม
นี่ย่อมไม่ใช่ ข้าเพิ่งมีอายุยี่สิบเศษเท่านั้น เหตุใดข้าต้องตอบคำถามเจ้าด้วย เจ้า
ตอนแรกเด็กสาวเท้าเปล่าตอบกลับไปตามสัญชาตญาณ จากนั้นจึงเอ่ยตอบด้วยความอับอายและขุ่นเคือง
อายุยี่สิบและยังไม่มั่นหมายก็ดีแล้วไม่ว่าตัวตนของแม่นางเป็นอย่างไรตั้งแต่ที่ข้าพบเจ้าเมื่อครู่นี้ข้าก็ชมชอบเจ้าตั้งแต่แรกเห็นแล้วดังนั้นข้าต้องแต่งงานกับเจ้าให้ได้
สือมู่ระบายลมหายใจด้วยความโล่งใจเฮือกหนึ่ง และกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเด็ดเดี่ยว
คิกคิก เจ้าชมชอบข้าก็สามารถแต่งงานกับข้าได้แล้วหรือ อย่าว่าแต่เจ้าที่เป็นแค่ศิษย์ยุทธฝึกหัดเลย ต่อให้เจ้าบรรลุระดับนักยุทธก่อกำเนิด ช่างเถอะข้าบอกเรื่องเหล่านี้ให้เจ้าฟังเพื่ออันใดกัน ข้าขอบอกเจ้าอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกัน ข้าไม่เชื่อถ้อยคำหวานหูของบุรุษคนใดทั้งสิ้นและตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แต่งงานชั่วชีวิตนี้
ในที่สุดเด็กสาวเท้าเปล่าก็ได้สติกลับมาเป็นปกติ พลางกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆออกมา แต่ก็อดเบือนหนีแววตาร้อนแรงผิดปกติของอีกฝ่ายไม่ได้
ท่านแม่ข้าเคยบอกต่อข้าว่าหากสามารถพบพานสตรีที่ตนเองชมชอบอย่างแท้จริงต้องเปิดเผยความรู้สึกให้อีกฝ่ายรับรู้โดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้พลาดวาสนาแต่งงานอันยอดเยี่ยมของตนเองข้าสือมู่ขอสาบานอย่างจริงจังไว้ณที่นี้ว่าชาตินี้ข้าต้องแต่งแม่นางที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้เป็นภรรยาของข้าให้ได้หากผิดคำสาบานขอให้ข้าถูกลูกศรนับหมื่นทิ่มแทงถูกคมหอกคมขวานสังหารจนตาย
สายตาของสือมู่ไม่เคยละไปจากเด็กสาวเท้าเปล่า ทันใดนั้นสือมู่ก็ยกมือขึ้นกล่าวคำสาบานอย่างแน่วแน่จริงจังโดยที่ตาไม่กระพริบแม้แต่น้อย ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ ทันทีที่สือมู่กล่าวจบพลันมีเสียงฟ้าร้องคำรามดังกึกก้องติดต่อกันในท้องฟ้า ริมฝีปากแดงสดของเด็กสาวเท้าเปล่าเผยอขึ้นเล็กน้อย ดวงตาคู่งามก็เบิกตาโตขณะจ้องมองสือมู่ อีกทั้งยังไม่อาจเอ่ยคำใดออกมาได้แม้แต่ประโยคเดียวหลังจากนั้นครู่หนึ่งนางก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างกระทันหัน
นี่มันนี่มันน่าขบขันเกินไปแล้ว ข้าโฉมสครานจันทราสวรรค์ถึงกับมีวันที่ถูกคนขอแต่งงานต่อหน้า และยังเป็นเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบกว่าปีคนหนึ่งอีกด้วย เอาล่ะก็ได้ อย่าหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าก็แล้วกัน ถ้าเจ้าสามารถบรรลุถึงระดับก่อกำเนิดได้ก่อนอายุสามสิบ เจ้าก็ไปหาข้าที่สำนักจันทราสวรรค์ในภูเขาหมื่นมังกร เมื่อนั้นข้าจะบอกชื่อจริงของข้าให้เจ้ารู้ สิ่งนี้ถือเป็นค่าตอบแทนสำหรับอสูรตวิญญาณตัวนี้
หลังจากเด็กสาวเท้าเปล่าหัวเราะจบแล้วก็ยืดตัวขึ้นและยกมือโยนขวดน้อยใบหนึ่งให้สือมู่ จากนั้นก็บดขยี้บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของนางอย่างรวดเร็ว ฮูความว่างเปล่าในบริเวณใกล้เคียงพลันเกิดลมกรรโชกแรง ทันใดนั้นก้อนเมฆสีขาวปรากฏขึ้นมาและยกร่างเด็กสาวขึ้นไปในอากาศสูงสิบกว่าจ้าง จากนั้นก็พุ่งฝ่าอากาศหายไปในท้องฟ้าอันห่างไกล โดยทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบแผ่วเบามาตามสายลมเท่านั้น
ยังมีอีกเรื่องที่ต้องบอกต่อเจ้า ก่อนหน้านี้เห็นได้ชัดว่าอสูรวิญญาณตัวนี้แสร้งทำเป็นหมดสติ ถ้าไม่ใช่เพราะกระบี่เหมันอเวจีชิงจับกุมมันไว้ก่อนก้าวหนึ่ง เกรงว่าเจ้าอาจกลับไปมือเปล่าแล้ว
ตั้งแต่ตอนที่เด็กสาวเท้าเปล่ากล่าวจบและโยนขวดน้อยไปให้สือมู่ จนกระทั่งนางอุ้มเจ้าอสูรน้อยพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศนั้น ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นในชั่วพริบตาราวกับนางกำลังเร่งรีบหลบหนีก็ไม่ปาน
มีคนกำลังบินอยู่จริงๆ โฉมสครานจันทราสวรรค์
สือมู่กำขวดน้อยไว้ในมือข้างหนึ่ง พลางจ้องมองไปยังทิศทางที่เด็กสาวหายตัวไปด้วยแววตาเหม่อลอย ดวงตาเบิกโตอ้าปากค้างไปชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นจึงเอ่ยพึมพำไม่หยุด หลังจากนั้นครู่หนึ่งในที่สุดสือมู่ก็ได้สติกลับมา พลางเหลือบมองขวดน้อยในมือ จากนั้นก็มองดูกับดักที่วางไว้ก่อนหน้านี้อีกครั้ง สีหน้าขมขื่นพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้า
ครั้งนี้นอกจากเสียเงินไปหลายร้อยตำลึงกับสิ่งของพวกนี้แล้ว นี่ต้องถือว่าขโมยไก่ไม่สำเร็จแต่กลับเสียข้าวสารไปอีกหนึ่งกำมือแล้วกระมัง
สือมู่อดสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในขวดน้อยนี้ขึ้นมาไม่ได้ ถึงอย่างไรสตรีนางนี้ก็ลึกลับถึงเพียงนี้ ดังนั้นสิ่งที่นางมอบให้สมควรไม่ใช่สิ่งของธรรมดาอย่างแน่นอน สือมู่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เปิดฝาขวดออกโดยไม่รีรอและเทสิ่งที่อยู่ข้างในลงบนฝ่ามือ ปรากฏว่าเม็ดโอสถสีขาวน้ำนมขนาดเท่าหัวแม่มือเม็ดหนึ่งกลิ้งออกมา บนพื้นผิวของมันมีเส้นสีเงินส่องแสงกระพริบวูบวาบเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างให้เห็นอย่างเลือนราง
โอสถปราณวิญญาณ
เมื่อสือมู่มองเห็นรูปลักษณ์ของโอสถอย่างชัดเจน ก็อุทานออกมาด้วยความตกตะลึง
จบตอน สำนวนจีนขโมยไก่ไม่สำเร็จกลับเสียข้าวสารไปหนึ่งกำมือหมายถึง นอกจากจะไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วยังต้องสูญเสียอย่างอื่นไปอีก หมายเหตุว่างอีผู้แต่งรู้สึกจะชื่นชอบความสัมพันธ์กับพี่สาวอายุมากกว่าเป็นพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นหานลี่กับป้าหนานกงหวาน หรือหลิวหมิงกับอาจารย์อาเย่ จนมาถึงเรื่องนี้ก็ยังไม่วาย แกมีปมออดิปุสอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ